วันนี้รายการสถานีประชาชนไทย PBS ไปสัญจรกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็มีความร่วมมือจากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและจังหวัดเคลื่อนที่มาร่วมกันออกหน่วยให้บริการแก่ประชาชนในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พร้อมร่วมมือกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ไปติดตามบรรยากาศจากคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองรายงานมาจากวัดศรีสวัสดิ์บ้านสงเปลือยตำบลเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเชิญคุณเบญจมาลันค่ะ
ตอนนี้ดิฉันก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธกิจกรรมที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือบูธกิจกรรมของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ อยู่กับท่านพัฒนาการจังหวัดร้อยเอ็ดคุณปรีชาพรหมบุตรค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะวันนี้เราได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรมาแสดงบ้างคะ
ครับสินค้าที่เรานำมานั้นมากมายครับอย่างเช่นอย่างนี้ฮะที่กำลังชมขณะนี้ก็คือผ้าเป็นผ้าเด่นของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือเรียกว่าผ้าลายสาเกตนอกเหนือจากนี้แล้วได้เป็นสินค้าที่ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวร้อยเอ็ดมากที่สุดก็คือข้าวสารนะครับข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
หอมยาวเรียวขาวนะฮะนี่ก็คือสินค้าครับนอกนี้จากนี้แล้วครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากกะลามะพร้าวนะครับเป็นของอำเภอเมือง สินค้าชุดนี้ครับเป็นชุดที่เราได้มีการเข้าสู่กระบวนการในการ คัดเลือกแล้วก็ได้รับรางวัลในระดับประเทศมาแล้วนะครับเป็น ชุดนึ่งข้าวเหนียวนะครับที่เรียกว่าชุดครัวไทยเป็นการบรรจุภัณฑ์ทั้งหมดของสินค้าที่มาจากหลายที่นะครับเป็นการมิกซ์สินค้าลงไปในกล่องเดียวนะครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งครับถ้าเรามาร้อยเอ็ดแล้วถ้าไม่ได้รับสิ่งนี้เข้าไปเนี่ย ท่านจะไม่ใช่มาเที่ยวร้อยเอ็ดอย่างจริงจังนะครับอันนี้ก็คือโหวตครับผู้หลักผู้ใหญ่จะได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องผ่านการโหวตนะครับเพราะท่านมาแล้วท่านได้โหวตเนี่ยถือว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับเรามีผ้าครับเป็นผ้า ฝ้ายนะครับย้อมจากสีธรรมชาติอย่างเช่นในนี้ครับเป็นผ้าขาวม้านะครับที่เราย้อมธรรมชาติแล้วก็มีลายโดดเด่นสามารถที่จะไปตัดเสื้อแล้วก็ทำภาชนะอื่นได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้แล้ววันนี้นะครับเราได้ นำผู้ผลิตครับมาแสดงสาธิตให้ท่านเห็นเลยว่าการทอผ้าลายสาเกตที่อยู่ตรงนี้นะครับจะมีกระบวนการในการผลิตในลักษณะอย่างนี้ครับนะครับ
ค่ะท่านคะสินค้าเหล่านี้สร้างรายได้ให้กับชุมชนมากไหมคะ
ก็สร้างรายได้มากครับปีนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดตั้งเป้าในการจำหน่ายสินค้าถึง 2,300 กว่าล้านนะครับที่จะให้กับพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ดครับ
ค่ะนี่เป็นเพียงแค่หนึ่งกิจกรรมดีๆเท่านั้นนะคะที่น่าสนใจในวันนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะอย่างเช่นปัญหาข้าวหอมมะลิส่งออกขาดน้ำซึ่งชาวนาที่นี่กำลังเดือดร้อนมากๆเลยล่ะค่ะแต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจะมีแนวทางการแก้ไขอย่างไรสามารถกลับมาติดตามได้ในช่วงเวลาของรายการสถานีประชาชนไทย PBS สัญจรเวลาประมาณ 14:05 น.นะคะช่วงนี้กลับไปทางคุณพรวดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณเบญจมาลันค่ะ